พระอาจารย์พี่โอ มีเพื่อนคนหนึ่งอีกแล้ว
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเขาจะ ไปบวชใช่ไหมคะแต่ว่าไม่มีปัจจัย
อือฮึ อืม
ค่ะ ทีเนี้ย พี่โอก็จิตมันก็พุ่งไปเลยไงว่า
อืม
เออมันเป็นจังหวะใช่ไหมที่เขามาพูดกับเราอย่างนี้
อืม
ก็แสดงว่าเราอ่ะจะต้อง มีคือจิตพี่อ่ะพุ่งไปเลยว่าโอเคคุณไม่มีปัจจัยงั้นเดี๋ยวเราจะออก ค่าใช้จ่ายให้ในเกี่ยวกับพระไตรหรืออุปกรณ์ต่างๆ
อืม อืมอืม อืม
แต่ทีเนี้ย ในระหว่างนั้นน่ะพระอาจารย์เชื่อไหม จิตมันบอกว่า อ๋อมันเป็นบุญเหรอที่จะ มาปะทะเรา
อืม
แล้วให้เราทำเพื่อให้บุญตรงนี้มันเกิด
อืม อืม
พระอาจารย์คิดว่าจิตตรงนี้มันใช่ไหมที่เราคิด ที่มันมุ่งออกไปคิด
อืม
ที่จะเก็บบุญตรงนี้ค่ะพระอาจารย์
ไม่ต้องคิดอะไรครับแค่ความเมตตาออกไปเนี่ย มันก็เหลือล้นแล้วเราอย่าไปหวังว่าจะทำไอ้นั่นจะได้บุญทำไอ้นี่จะได้บุญแค่เราสื่อความเมตตาออกไปเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้เราช่วยเหลือโดยที่เราไม่คิดอะไรเนี่ยอันนี้บุญส่วนเต็มร้อย โดยที่เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าฉันจะต้องได้บุญเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
อ๋อค่ะ
เขาขอความช่วยเหลือมาในขณะที่เรามี กำลัง
มีกำลังค่ะค่ะ
ที่จะ support ตรงนั้นได้ที่จะช่วยเหลือได้แล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
อยากที่จะช่วยเหลือเขาด้วยความจริงใจ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ทำออกไปเลยครับ อนุโมทนาด้วย
อ๋อค่ะ <laughs> เออตรงนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าปกติแล้วคนจะต้องมาเรี่ยไรเราไงแต่รอบนี้คือมาพูดกับเราโดยตรงเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นอะไรที่
ครับผม อืม อืม
มันเกี่ยวกับว่า เป็นเหตุของกรรมได้ไหมพระอาจารย์อาจจะมีการจุนเจือกันในอดีตชาติอย่างนี้ได้ไหมพระอาจารย์
ได้ครับได้ครับ ได้ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะทุกๆการพบเจอเนี่ยมันมีเหตุของกรรมเนี่ยเกี่ยวเนื่องกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นว่า คนที่จะขอเข้ามาบวชเนี่ยเขาจะบวชนานหรือไม่นานเนี่ยเราไม่ต้องไปใส่ใจทำแล้วทิ้งเลยครับ
ค่ะ
ทำแล้วทิ้งเลยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจว่าเขาจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติหรือจะเป็น รูปแบบไหนอันนั้นมันเป็นกรรมส่วนของเขา
ค่ะ
เราตัด เราบวช ทำอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้วเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เป็นหน้าที่ของเขาแล้วที่จะเข้ามาอยู่ใน
ร่ม
สมณเพศแล้วก็
ค่ะ
ศึกษาปฏิบัติอะไรไปก็เรื่องของเขา
ค่ะใช่
เขาทำดีมันก็เป็นของเขาเขาทำชั่วมันก็เป็นของเขา เราอย่าไปคาดหวังว่า
อ๋อค่ะ
บวชให้พระแล้วฉันจะได้บุญมากฉันจะได้บุญน้อย อัน
อ๋อค่ะ
มันก็จะได้กลับมาแต่มันจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเราไปคาดหวังอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่พี่โอเข้าใจ
ทำแล้วทิ้งเลย
ค่ะ
ทำแล้วทิ้งเลยไม่ต้องไปปรารถนาไม่ต้องไปคาดหวังสิ่งใดๆตอบแทนกลับคืนมา
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือการวางจิตในระดับหนึ่งเลยหมายความว่าเราทำแล้วเราไม่ต้องไปมุ่งหวังผลบุญผลอะไรที่จะเกิดขึ้น
ครับ ครับ ใช่ทำอะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
แบบนั้นน่ะทำแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
อานิสงส์มันจะแรง
อ๋อใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าผมพูดอย่างนี้แล้วก็จะไปหวังอานิสงส์แรงๆก็ทำบุญก็ทีนี้
หวังอานิสงส์อีกแล้ว
พยายามจะไม่นึก พยายามจะไม่นึกว่า อะไรนะฉัน
บุญ ไม่เก็บบุญแล้วแต่ฉันจะอานิสงส์
อ่า อะไรประมาณนั้นน่ะ ไปหวังเนี่ยคือทำด้วยเพื่อที่ว่า
<laughs> จิตว่างเปล่า ใช่ไหม
ทำด้วยเพื่อทำด้วยความ คลายความตระหนี่ของเรา เข้าใจไหมฮะ
อ๋อ
ทำออกไปเนี่ยเพื่อคลายความตระหนี่ถี่เหนียวของเราเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ
อืม
อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นบุญที่บริสุทธิ์
อ๋อจริงจริงอันนี้จริงใช่ใช่
ครับ
แต่ในคนทั่วไปส่วนใหญ่แล้วก็คิดว่ายังไงก็ต้องเก็บบุญขึ้นมาแหละพระอาจารย์ใช่ไหม
อืมใช่คนส่วนใหญ่ก็จะมันสืบทอดกันมานานแล้ว ค่านิยมแบบนี้มันสืบทอดกันมานานแล้วเราต้องมาสลาย
อ๋อ
อัตราตัวนี้ของเขา
อ๋อค่ะ
แต่มันก็เป็นคงจะเป็นเรื่องที่ยากนะฮะ ต้องเป็นคนที่ สร้างบารมีมาระดับหนึ่งถึงจะทำความเข้าใจกับเรื่องพวกนี้ได้
อืม
ครับผม
ใช่ใช่ใช่ ทีนี้นี่การที่คนคิดว่าจะเก็บบุญเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาของธรรมะพระอาจารย์เขา เราต้องใช้คำว่ายึดบุญใช่ไหม จะต้องเก็บบุญไว้เนี่ยถ้าเป็นภาษาของธรรมะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะมันจะแปลเป็นคำว่า ยึดบุญ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้พอยึดปั๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในสัญญาไงพระอาจารย์
ใช่ คือที่เขายึดเนี่ยเพราะว่าด้วยตัณหา
ค่ะ
ด้วยความอยากได้คืออยากได้ในสิ่งที่ดีๆอยากได้ในผลตอบแทน
เขาคิดว่าไปเกิดใหม่ไง
อย่างเช่น อย่างเช่นการลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขามองเป็นการลงทุนมากกว่า
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับคืนมา ตัวบุญการทำบุญจริงๆไม่ ไปตั้งความหวังแบบนี้มันผิดทางครับ
อ๋อเข้าใจแต่เขาคิดว่าการเก็บไว้เนี่ย
เข้าใจไหมฮะ
เดี๋ยวชาติหน้าไปเกิดจะได้แบบ
อ่า จะได้เสวยบุญนั้น
จะได้ เสวยบุญนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ร่ำรวยอะไรประมาณนี้พระอาจารย์
อ่า ถ้าอยากได้เสวยแบบว่า อานิสงส์ที่มันแรงกว่านั้นนะก็ต้องทำอย่างที่ผมบอก ต้องวางจิตให้ถูกอย่างที่ผมบอก
อ๋อนั่นหมายความว่ามีอานิสงส์ที่จะได้มากกว่าที่คุณจะเก็บบุญอีก
ใช่ใช่ถ้าคุณ
เหนือชั้นขึ้นไป
ใช่ถ้าคุณตั้งใจที่จะเก็บ เงี้ยเก็บหอมรอมริบบุญเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เก็บได้แต่มันจะได้แค่เศษ เสี้ยวอ่ะเศษเสี้ยวของบุญที่จะได้
อืม
แบบเต็มเต็มอ่ะ
อืมค่ะ
อ่า อย่างเงี้ยครับ สักแต่ว่าทำ
อ๋อ สักแต่ว่าทำนี่คือได้บุญเยอะกว่าคนที่ไปยึดบุญนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่า
ค่ะ
มันมีหลายมุมมองครับเรื่องบุญเรื่องกุศลพวกเนี้ย
แต่จริงๆแล้วในชั้นลึกๆเนี่ย คำว่ายึดเนี่ยก็คือยึดทุกสิ่งสรรพสิ่งบนโลกในสายของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนมา
อืม
ก็คือถ้าเราสิ้นยึด พระอาจารย์คำว่าสิ้นยึดนี่คือมันล้างเลยใช่ไหม
คือมันสิ้นไม่ได้ครับพี่โดยธรรมชาติแล้วอ่ะ
มัน
มันยังต้องมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่แต่เราแค่รู้ว่าอะไร อะไรที่เรากำลัง เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปยึดกับสิ่งนั้น ให้เรารู้อยู่เนืองๆเงี้ย เข้าใจไหมฮะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องสิ้นยึดโดย ขาดสะบั้น พระอรหันต์ก็ทำไม่ได้ครับ
ถ้าทำไม่ได้แล้วมันก็ต้องมาเกิดใหม่ไงพระอาจารย์เพราะมันติดอยู่ไง
คือเขารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ย เรากำลังเข้าไปยึดอยู่โดยความเป็นธรรมชาติ มันเลี่ยงไม่ได้ความหมายคือมันเลี่ยงไม่ได้อะ มันเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องยึดอ่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นพี่โอมีบ้าน มีทรัพย์สมบัติอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเธอยึดไว้เธอก็เป็นผู้ยึดสิอย่างเงี้ยใช่ไหม พี่โอก็สละออกให้หมดสิถ้างั้นอ่ะ ใช่ไหมมันสละไม่ได้ใช่ไหม
มันสละด้วยใจไงพระอาจารย์ก็หมายความว่า
อ่า ใช่
เรามีบ้านแต่เราให้คุณไม่ได้หรอกแต่
ใช่แต่เราไม่ยึด
ใจฉันน่ะไม่มีบ้านหลังนี้
ไม่ผูกมัดกับบ้านหลังนี้แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังเราก็ยังต้องใช้สอยเขาอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม ถ้า
อ่า
เราให้ไปเลยอย่างเงี้ยเราจะไปอยู่ไหนอ่ะ
ค่ะเข้าใจ
เนี่ย เข้าใจความเป็นสมมุติ แล้วก็อยู่กับความเป็นสมมุติ ให้เป็น
อยู่แบบไม่ยึดติดไงพระอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้อง
แต่ก็อยู่กับสมมุตินั่นแหละแต่ใจมัน
ใช่ครับ
ใจนิ่งไว้หรือยังไงใจว่างไว้ หมายถึง
ไม่ผูกมัดไงฮะ
ไม่ผูก
ไม่ผูกมัดและเข้าใจตามความเป็นจริงว่า
ค่ะ
เรายึดไม่ได้
อ๋อ
เพราะสักวันหนึ่งเนี่ย เราจะต้องจากในสิ่งเหล่านี้ไป ซึ่งเราจะไม่ยึด
อ๋อค่ะ
เราจะไม่ยึดเขา เราในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ใช้ไป
อืม
จนเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงเนี่ย เราก็ทิ้ง โดยที่ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นใดๆเพราะเข้าใจโดยธรรมชาติแล้วว่า มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตัวเราก็เหมือนกันพอเราดับไปเงี้ยเราก็
ใช่ค่ะ
ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะต้องไปยึดมันแล้ว
ใช่ค่ะใช่
แบบนี้ครับคือ ปัญญามันเข้าใจความเป็นสมมุติตรงนี้ นี่คือการไม่ยึด ใน
สรรพสิ่งบนโลก
ความหมายในความหมายที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส
ของ
แบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ว่าทิ้งสมหมดทุกอย่าง เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านทิ้งแม่งไปอยู่ป่าอยู่เขา
ทิ้งเงิน อ๋อค่ะ
อันนี้ไอ้แบบนั้นเขาเรียกว่าโง่
แต่มีคนทิ้งก็มีนะพระอาจารย์ที่เป็นพระหลายองค์อ่ะ
ถ้าท่าน มันก็เรื่องของท่านน่ะ เข้าใจไหมท่านก็โง่ในแบบของท่านน่ะ
ค่ะ อ่ะ อ๋อ
ผมไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอกคือท่านจะทิ้งหรือไม่ทิ้งมันก็มันเรื่องของท่านน่ะ
อืม
แต่ในความเป็นจริงอ่ะเราไม่ต้องทิ้งก็ได้เราแค่ไม่ยึด เข้าใจไหมฮะเราแค่ไม่ยึดเรามีจริงแต่เราไม่ยึด
ค่ะ
ในขณะที่เรามีเนี่ยเราก็สามารถ
แจกจ่าย
แจกจ่าย
ค่ะ
แบ่งสรรปันส่วนไป
ใช่
ให้คนที่ ต้องการในส่วนนี้หรือทำให้มันเกิดประโยชน์ในสังคมส่วนรวมอย่างเงี้ยทำได้ไม่ใช่ทิ้งอิเล็กเคขะฉันไม่เอาเลยอย่างเงี้ย
ค่ะใช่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  ใช่ ใช่
อันนั้นเขาเรียกโง่
อ๋ออ๋อพอพูดมาถึงตรงนี้ปั๊บพระอาจารย์พี่โอเคยได้ยินวัดบางวัดน่ะพระอาจารย์ที่แบบว่าสอนให้ฆราวาสเนี่ย ทิ้งทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือเอาเงินมาทำบุญที่วัดเยอะให้หมดอ่ะแล้วพอวันหลังหมดตัวนะพระอาจารย์พี่โอเคยเจอมีเพื่อนแบบนี้อยู่อ่ะ
อืม อืม ได้
พระอาจารย์เชื่อไหมหมดตัวปั๊บใช่ไหมพอตอนหลังนะแย่เลยอ่ะพระอาจารย์อันอย่างนี้
อืม
มันผิดหรือมันถูกพระอาจารย์วะ
มันผิดตั้งแต่คนสอนแล้วครับ คนสอนมันโง่
<laughs> คนสอนเป็นพระนะพระอาจารย์
เออ ก็นั่นแหละมันโง่
ว้ายพระอาจารย์ก็
พระมันก็โง่ ไอ้คนไปฟังมันก็โง่ มันก็เลยพากันโง่ครับ
เอาถ้าลองมองอีกมุมหนึ่งได้ไหมอ่ะก็มุมหมายความว่าคุณสละออกให้หมดอย่างเงี้ยไม่ได้นะใช่ไหมไม่ได้
ใช่ มันก็ต้องเข้าใจความเป็นจริงด้วยไม่ใช่ว่าสละทุกสิ่งหมดทุกอย่างแล้วคุณจะเป็นพระอรหันต์มันไม่ใช่ ใช่ไหมฮะ
อ๋อเขาก็เชื่อไงเชื่อพระสอนไง
ก็นั่นไงก็บอกว่าคนสอนมันโง่
<laughs> อ๋อคนสอนสอนแบบเนี้ยพระอาจารย์เออแล้วยังไงอ่ะก็หมายถึงว่าพอเราไปเชื่อปั๊บคล้ายๆมันเป็นบุพเพได้ไหมพระอาจารย์
ใช่มันเป็น
บุพเพหมายถึงว่า
วิบากกรรมที่ว่า จะต้องมา
มาเจอกัน
สูญเสียในเรื่องพวกนี้กับไอ้คนโง่ๆแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ
อ่า ใช่
โห
ถ้ามาเจอผมนะ มีแต่รวยกับรวย
<laughs> สาธุค่ะ
เออ
ก็พี่โอก็เจอแล้วไง <laughs>
ผมจะไม่บอกหรอกว่าโอ้ยคุณต้องทิ้งไอ้นั่นทิ้งไอ้นี่นะ
ค่ะ
ไม่มีหรอกคุณก็ใช้ไปเหอะ
ใช่ใช่
ตามความเป็นจริงอ่ะ
ใช่ต้องใช้ตามความเป็นจริงแต่หมายถึงว่า
เออ แต่ไม่ใช่ว่าใช้ด้วยความตระหนี่ถี่เหนียวใช่ไหมฮะ
เนี่ยจะพูดมาถึงตรงนี้พอดี อ่าก็คือมีการแบ่งสรรปันส่วน
ถ้าในความตระหนี่ถี่เหนียวโอ้ย มันคนละเรื่องกันแล้ว
ใช่ค่ะใช่ใช่
มันคนละเรื่องกัน
อ๋อ
มีเงินเป็นร้อยล้านแต่แบบ ไปกินอาหารตามสั่งข้าวราดแกงตามร้านค้าอะไรเงี้ยมันก็เกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ อาจจะมัธยัสถ์หรือว่า
ไม
อาจจะตระห่นี่ถี่เหนียวเนี่ยมันมีเส้นบางๆกันอยู่
เขา
<laughs> ใช่ไหมฮะ
อ้าวก็อาจจะแบบแปลงตัวแปลงร่างไปอยู่กับระดับล่างดูนิสัยของคนก็ได้พระอาจารย์มันมีหลาย
อ่า ไอ้อย่างนั้นนะได้คือผมแค่ยกตัวอย่างแค่ยกตัวอย่างให้ฟังในความตระหนี่ถี่เหนียวกับความมัธยัสถ์
หลายรูปแบบไง ใช่ค่ะใช่ อ๋อ
แค่นั้นเอง คุณมัธยัสถ์เพื่ออะไร มัธยัสถ์เพื่ออดออมเนี่ยมันเกิดประโยชน์หรือเปล่าเกิดประโยชน์กับ
ค่ะ
บุคคลทั่วไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
คุณมัธยัสถ์เพื่อเก็บสะสมไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ตัวเองมีฐานะมากขึ้นฐานะดีขึ้นฐานะดีขึ้นอันนี้คือเรียกตนี
ให้เยอะ ใช่ใช่
มันไม่ใช่มัธยัสถ์
อ๋อเออจริงจริงจริง
ใช่ไหม
จริงค่ะ
อ่า
อ่า
มันเก็บสะสมเพื่อให้ตัวเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีมากกว่าคนอื่น อย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็เกิดก็เป็นการมัธยัสถ์เพื่อให้ตัวเองฐานะ มั่นคงไม่ได้เหรอพระอาจารย์
ก็ยึดเนี่ยตนีไงเป็นตนีคือเหมือนกับว่า
เก็บหอมรอมริบน่ะ
เขาไม่
ไม่
เผื่อแผ่ผู้อื่นอ่ะไม่เผื่อแผ่ผู้อื่นอ่ะ
อ่า คือไม่แจกจ่ายเลยล่ะ
อ่าเห็นคนเดือดร้อนก็ไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความตระหนี่ของเขา
อืม อ๋ออันนั้นก็คือ
การให้แบบเนี้ยการช่วยเหลือเจือจูนพวกเนี้ยมันก็จะมาละลายความตระหนี่ตรงนี้ได้
ตามนิสัยของคนแหละ
อ่า
เออ เออถ้าพูดมาถึงตรงเนี้ยพระอาจารย์ที่ว่าความนิสัยตนีอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นไปได้ไหมที่มันติดมาจากอดีตชาติได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
คือนิสัยข้ามภพข้ามชาติมาเลย
ใช่ มันข้ามภพข้ามชาติแน่นอนครับ
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าตอนนี้เราเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราสามารถจะละลายได้มาฝึกมัน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยมาฝึกละลายความตระหนี่ถี่เหนียว
ใช่ใช่ อ๋ อ
ทำให้มันเป็นนิสัยครับ พอมันเป็นนิสัยปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นความเคยชิน
ค่ะ
แล้วมันจะข้ามภพข้ามชาติเขาเรียกว่าอนุสัย คือนิสัยของความละลายความตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็นคน รู้จักเผื่อแผ่ออกไป
ค่ะ ค่ะ
มันจะกลายเป็นอนุสัย
อืม
เจอใครก็อยากจะช่วยเหลืออยากจะเมตตาอยากจะให้เขา ได้ดี อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มีความเมตตากรุณามีพรหมวิหารสี่ต่างๆเนี่ย
อื ม
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
มันต้องบ่มเพาะค่อยๆบ่มเพาะ
พระอาจารย์แต่ว่ามันก็ต้องแบบว่าเออหมายถึงเกิดมาแล้วจังหวะว่า มีข้อคิดพอดีโน่นนี่นั่นมีเหตุปัจจัยให้เขาเปลี่ยนนิสัยอ่ะพระอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องมีเหตุปัจจัยด้วยต้องสร้างเหตุไว้ก่อนด้วยเรื่องของเรื่อง
อืม อ่าไม่งั้นก็ยังตะหนีไปจนกระทั่งเรียบร้อยไป
ต้องสร้างเหตุให้ถูก อืม
อ่าไม่ได้อีก
บางคนก็ตระหนี่ถี่เหนียวจนตาย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะบางคนไม่ตระหนี่ถี่เหนียวอย่างเดียวบางคนคดโกงด้วยมีเยอะแยะครับ
เออใช่หลายรูปแบบ
อ่า
หลายรูปแบบ พระอาจารย์มีอีกเคสหนึ่ง บางพระอาจารย์เปรียบเทียบซิว่าเราทำมีคนบอกว่าทำบุญบาทหนึ่ง กับทำบุญเยอะๆ แต่มันได้บุญเท่ากันเนี่ย ไอ้คนที่เป็นเจ้าของเงินน้อยใจอะพระอาจารย์ทำไงดีคะ
<chuckles> ทำไมถึงน้อยใจอ่ะ อ๋อฉันทำเยอะฝ่าแต่ฉันได้บุญเท่ากับคนทำน้อยๆ
อ้าว ได้บุญเท่ากันน่ะพระอาจารย์คิดว่าบาทหนึ่งกับ100เนี่ยแล้วบุญมันจะเป็นยังไงพระอาจารย์ในความคิดเห็นนะคะ
คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความตั้งใจ
เข้าใจค่ะ
มันอยู่ที่ความตั้งใจที่ว่าเราจะทำเราทำตรงไหน ถ้าเราสักแต่ว่าทำอ่ะ คือทำไปด้วยความเมตตาทำไปด้วยความกรุณาอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมฮะแต่อีกคนหนึ่งทำเพื่อหวังสิ่งตอบแทน
ค่ะ
เช่นทำบุญเอาหน้าอย่างเงี้ยเห็นคนอื่นทำ1,000ไม่ได้เว้ยกูต้องทำ2,000
อ๋
ต้องให้เหนือกว่าหรืออะไรเงี้ย
อค่ะ อ๋อ ค่ะใช่
อันนี้เขาเรียกทำบุญเอาหน้า
อ๋อค่ะ
นะ ไปเทียบกันเนี่ยกลายคนทำบุญบาทเดียวแล้วไม่ ได้หวังเอาหน้ากับใครอย่างเงี้ย
อ่าทำด้วยใจเลย
นะ บุญอาจจะน้อยกว่าไอ้คนทำบาทเดียวหรือ10 บาทด้วย
จริงจริงจริงอันนี้จริงใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันอย่างเงี้ยครับ <coughs> มันอยู่ที่ความตั้งใจมันอยู่ที่ความ เจาะจงหรือปรารถนาของเราว่าเรามีความคิดยังไง ในขณะที่ทำ
อ๋อก็คือมันอยู่ที่การวางจิตพระอาจารย์ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ อยู่ที่การวางตัววางจิต
อย่างนี้แสดงว่าบุญมันอยู่ที่คุณวางจิตมันไม่ได้อยู่ที่เงินละ
ไม่ได้อยู่ที่เงินครับไม่ได้อยู่ที่ค่าที่ราคา
อ่า ใช่ ใช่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  อ๋อ วันนี้ก็ได้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องบุญบางส่วน
ครับผม
อย่างนั้นคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพระอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ